นี่ผมมาสอนคุณเจ้ยนะฮะเทรดแบบซิกแซก
ครับ ซิกแซก
นะฮะแต่ว่าเราต้องใช้บัญชีลองทดสอบก่อน
เอ่อ ล่อง ครับ
เป็นไงคุณเจ้ยทำยังไง
ลองเปลี่ยนรูปเบิ่งกันนะครับว่าตะกี้ใส่แต่มั่วPattern
อ่า
นะครับ มันก็โอเคอยู่แต่ว่าเขาต้องเปิดโลกทัศน์จากของนะครับมื้อนี้จะมาใส่ indicator Zigzag ลองเบิ่งนะครับ
อืมโอเค
indicator Zigzag คือหยังก็คือเขาต้องรอยเส้นนะครับ ว่าถ้ามันขึ้นสีแดงมา
ครับ
ก็ถ้า ขึ้นสีแดงมาให้เฮา
ลงพุทธ
ลง put นะครับถ้าขึ้นเส้นสีฟ้ามาให้เฮาลง
ครับ
call นะครับเนี่ยเฮาก็มารอ
ข้อ อ่าเดี๋ยวลองดูฮะ
รอสัญญาณกันครับ อ่าครับเส้นแดงมาแล้วครับนี่ถ้าแท่งนี้จบปุ๊บเฮาใส่สีแดงเลยนะครับ ยังไงนะครับ อ๋อนี่ครับเดี๋ยวสัญญาณมาก่อนอันนี้มันบอกว่านี่ใส่แท่งนี้จบใส่ call นะครับ ปั๊บใส่เลย
อ่าลองดูฮะ
นี่ ครับเอาลองเบิ่ง นี่เทียกมาแล้วครับ
โอ้โห ไอที่เดี๋ยวหาว่าฟุก
เอาครับรอสัญญาณนี้นะครับรอเบิ่งเส้นก่อนว่ามันจะขึ้นมาสีใดแต่แทงต่อไปจบปุ๊บเราก็ใส่เลยครับ
รอสัญญาณนะฮะ อืม
มาครับลองเบิ่ง อ่าครับนี่เส้นแดงมาแล้วปุ๊บนี่ทางแทงนี้จบเขาใส่แดงเลยนะครับ
ให้ไปคุยคุยที่แบบ
อ๋อไปกดก่อนเหียงเนาะบัดเนาะ
โอ้โหเป็นไงฮะ
ยังไงล่ะ ยังไงล่ะ ยังถือเขาโอ้แม่นแม่นแม่นเอา
ก็ยังได้ครับ อีกสักทีอีกสักทีอีกสักที
อีก นะครับเส้นฟ้ามานะครับปุ๊บนี่จบแทงนี้เขาใส่ฟ้าเลยนะครับอ้าว มาแล้วหัน ปั๊บจบแทงนี้ว่าหันฟ้ามาปุ๊บเขาก็กดเลยเฮ้ย
โอ้โหไม่ธรรมดา
แม่นแม่นแม่นเขาคมๆเลยครับ
สุดยอด
สามใหม่เลยครับผม